รดน้ำต้นไม้จ้า วันนี้ก็มารดทุเรียน อันนี้ก็ทุเรียน รดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แห้งตายแล้วจ้า อันนี้เราก็เอาน้ำใส่เบ้าขึ้นท้ายรถไปเนาะ เพราะว่าปลูกไว้สูงค่ะ อันนี้ก็ทุเรียน มะม่วง มะม่วงนี่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันตายยากหน่อย แต่ว่าทุเรียนก็ตายไปค่อนข้างหลายต้นจ้า อันนี้ลำไย มีลูกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ร่วง เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ อันนี้ก็ตอกบังแดดให้ทุเรียนค่ะ แดดแรงมาก อันนี้ลำไยจ้า อันนี้ก็ลองเด็ดดู มันยังเขียวอยู่แต่ก็คงไม่รอดแล้วค่ะ เพราะทุเรียนมันตายง่ายมาก อันนี้ก็มะม่วง แล้วก็อันนี้ก็เป็นแก้วมังกร อันนี้ก็มะม่วงต้นเล็ก แต่ก็ติดลูกแล้วนะคะ ติดอยู่สองลูกใหญ่อยู่ แต่เดี๋ยวมันก็ร่วงค่ะ เพราะว่าต้นมันยังเล็ก อันนี้หักกิ่งดูก็คือแห้งเป็นรูแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องรดต่อนะ มันตายแล้วค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มเหี่ยวบ้าง แล้วก็เป็นใบใหญ่ร่วงหมดแล้ว ก็เหลือแต่ใบอ่อน ก็ไม่รู้จะรอดไหม เพราะมันจะเริ่มใบใหญ่ร่วง แตกใบอ่อน แล้วทีนี้มันสู้แดดไม่ไหว มันก็จะกรอบ กรอบแล้วมันก็จะแห้งตายค่ะ เพราะว่าน้ำเราไม่ถึงนะ เพราะว่ามันปลูกสูง อันนี้ก็ยังพอรอดนะ แต่ก็แห้งไปครึ่งหนึ่งแล้ว เราก็รดไปเรื่อยๆ โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่ด้วย แต่ก็น่าจะไม่รอดแล้วค่ะ แห้งกรอบแล้ว แห้งกรอบไปหลายต้นแล้ว ต้นใหญ่ๆ ด้วยค่ะ หักดูแล้วมันแห้งหมดแล้ว คือไม่รอดแน่นอน รดไปเรื่อยๆ ค่ะ เอาเท่าที่ได้ อันนี้ก็ลำไยเนาะ อันนี้ก็ทุเรียน เอาตามสภาพค่ะ อันนี้ก็ตายแล้ว เพราะว่าเราปลูกสูงน้ำเราก็ส่วนใหญ่เอาเบ้าขึ้นไป แล้วก็น้ำเราไม่ถึง ทุเรียนมันต้องใช้น้ำเยอะเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ทุเรียนที่ปลูกก็เป็นหมอนทอง มันก็ดูแลยาก ปลูกเยอะแล้วก็ตายเยอะจ้า อันนี้น้อยหน่า น้อยหน่านี่ไม่ต้องห่วงเลย ทนแล้ง เหลือแต่ก้านก็แตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่ ทุเรียนตายไปเกือบครึ่งแล้วค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะตายเนาะ เพราะว่าดูแลยากมาก ทุเรียนหมอนทอง เอาเท่าที่ได้ค่ะ ลองดู เพราะว่าตายหลายรุ่น เปลี่ยนหลายรุ่นแล้ว